สามสาม ครับ ข้อนี้ให้กราฟไตเตรตมานะครับ เป็นการไตเตรตครับสารละลายกรดซัลฟิวริกนะครับด้วยโซเดียมไฮดรอกไซด์ครับเห็นไหมตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามีการหยดนะครับโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยเข้าไปเรื่อยนะครับเพื่อการไตเตรตนะ แล้วก็ได้จุดสมมูลออกมาที่จุดนี้ครับ ทีนี้ครับในการหยดโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยเขาใช้วิธีนะครับหยดครั้งละ หนึ่ง ลูกบาศก์เซนติเมตรครับในการไตเตรตนะครับเราสามารถควบคุมได้ใช่ไหมว่าจะหยดเนี่ยครับไอสารละลายมาตรฐานตรงนี้เนี่ยเข้าไปในปริมาณครั้งละเท่าไหร่นะครับตรงนี้สามารถควบคุมได้นะ อันนี้ครับเขาไตเตรตโดยการหยดไปครั้งละ หนึ่ง ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับเราดูนะครับจากจุดเนี่ยจะจุดหนึ่งนะครับก็เข้ากับหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรอันนี้ครับเติมไปหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยก็เป็นสองลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับก็พอจุดไปเรื่อยนะจนมาเจอจุดสมมูลครับที่ สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรตรงนี้นะครับเห็นไหมอันนี้นะครับคือกราฟที่แสดงการไตเตรตขึ้นมานะ ทีนี้เขาถามเขาว่าข้อไหนกล่าวถูกต้อง อันแรกครับเขาบอกว่าไตเตรตโดยการเติมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ครั้งละ ศูนย์จุดหนึ่ง ลูกบาศก์เซนติเมตรแทนครับคือในโจทย์เนี่ยเป็นหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรใช่ไหมแต่ว่าเขาถามเขาว่าถ้าเปลี่ยนครับจากการหยดครั้งละหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยเป็นหยดครั้งละ ศูนย์จุดหนึ่ง ลูกบาศก์เซนติเมตรครับก็คือหยดน้อยลงนะครับจะได้กราฟไตเตรตที่มีความเข้มข้นเหมือนเดิม ตรงนี้ครับตัวโจทย์เนี่ยอาจจะต้องแก้นิดนึงครับไม่น่าใช้ความว่าความเข้มข้นนะครับ ไม่น่าใช้ตรงนี้นะ ควรจะใช้คำว่าความชันมากกว่าครับเพราะเวลาพูดถึงกราฟเนี่ยครับกราฟตรงนี้เนี่ยกราฟตรงนี้นะครับสังเกตดูครับว่าตัวกราฟเนี่ยครับไม่ได้มีการพูดถึงความเข้มข้นนะครับเห็นไหมครับว่าแกน x เนี่ยเป็นปริมาตรนะครับปริมาตรของโซเดียมไฮดรอกไซด์นะส่วนแกน y ครับเป็นค่า pH นะครับตรงนี้ไม่น่าเป็นการสื่อถึงเรื่องความเข้มข้นครับอาจจะพิมพ์มาผิดนะครับตรงนี้คิดว่าน่าจะพิมพ์มาผิดนะน่าจะสื่อครับถึงความชันของกราฟมากกว่าครับ อันนี้นะครับขอแก้โจทย์เป็นความชันนะน่าจะสื่อครับว่าความชันเนี่ยควรจะเหมือนเดิมครับเมื่อมีการเปลี่ยนนะครับจากหยดครั้งละหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยเป็นหยดครั้งละ ศูนย์จุดหนึ่ง ลูกบาศก์เซนติเมตรครับถ้าหยดครั้งละ ศูนย์จุดหนึ่งเนี่ยครับการพอดจุดเนี่ยมันก็จะถี่ขึ้นจริงไหมแปลว่าเป็นการทำการไตเตรตนะครับที่ละเอียดขึ้นนะจากเดิมเนี่ยครับหยาบๆครับหยดไปเลยครั้งละหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรคราวนี้ละเอียดขึ้นครับหยดแค่ครั้งละ ศูนย์จุดหนึ่ง ลูกบาศก์เซนติเมตรพอครับมันก็จะมีความละเอียดมากขึ้นนะครับในการพอดจุดนะ ทีนี้ก็ถามเขาว่าลักษณะกราฟที่ได้เนี่ยมันจะมีรูปร่างความชันเหมือนเดิมหรือเปล่าครับจะได้กราฟลักษณะเหมือนเดิมหรือเปล่านะตรงนี้ระวังนิดนึงนะครับถ้าอ่านคร่าวๆเนี่ยจะเหมือนกับว่ากราฟเนี่ยครับมีการพอดจุดถี่ขึ้นแต่รูปร่างความชันน่าจะเหมือนเดิมนะครับแต่เชิงปฏิบัติจริงๆแล้วถ้าได้ทำการไตเตรตจริงๆนะครับจะเห็นว่าไม่ใช่นะครับความชันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับอันนี้ความชันต้องเปลี่ยนแปลงไปนะลองดูรูปนี้ครับ อันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับที่มีพี่ท่านหนึ่งนะได้ช่วยทำการไตเตรตมาให้นะครับทำให้ได้กราฟนะครับที่เอามาใช้ในการเฉลยข้อนี้นะครับอันนี้เปรียบเทียบให้ดูเลยครับเปรียบเทียบให้ดูเลยนะ ข้างบนครับเป็นการไตเตรตนะครับโดยการหยดไปครับครั้งละ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับลูกบาศก์เซนติเมตร อันนี้นะครับหยดครั้งละ ศูนย์จุดหนึ่ง ลูกบาศก์เซนติเมตรนะส่วนด้านล่างครับหยดครั้งละหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรครับ จะเห็นนะครับว่ามีความแตกต่างกันเกิดขึ้นใช่ไหมด้านบนเนี่ยครับความชันจะมากกว่าครับจุดสมมูลตรงนี้นะความชันจะสูงกว่าแต่ว่าด้านล่างเนี่ยความชันจะต่ำกว่านะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ใช้ในการยืนยันได้เลยนะครับว่าถ้ามีการหยดนะครับหยดในปริมาณที่แตกต่างกันเนี่ยจะทำให้ความชันมีความแตกต่างกันรูปร่างกราฟนะครับจะไม่เหมือนเดิมได้นะครับโอเคนะอันนี้ชัดเจนนะครับ แต่นะครับข้อแรกเนี่ยครับก็เลยถือว่าไม่ถูกนะครับอันนี้ไม่ถูกนะความชันนะครับไม่ควรจะเหมือนเดิมนะครับ มาดูข้อสองต่อครับข้อสองบอกว่า พี เอช ที่จุดสมมูลมีค่ามากกว่าเจ็ดเล็กน้อยเพราะเกลือที่เป็นผลิตภัณฑ์เกิดปฏิกิริยาไฮโดรลิซิสแล้วได้ไฮดรอกไซด์ไอออนขึ้นมา ตรงนี้ถือว่าจริงครับลองดูนะครับ พี เอช ที่ได้นะครับตรงนี้นะจะเห็นว่าเป็น เจ็ดจุดหนึ่งสี่ นะครับตัวเลขประมาณนี้นะจะเห็นว่ามันมีค่าครับเกินเจ็ดมาเล็กน้อยที่จุดสมมูลจริงครับซึ่งเหตุผลครับก็เป็นไปตาม choice เลยครับเพราะว่าได้เกลือครับผลิตภัณฑ์เนี่ยมันได้เกลือออกมานะแล้วเกลือตรงนี้เนี่ยสามารถเกิดปฏิกิริยาไฮโดรลิซิสต่อแล้วก็ได้ไฮดรอกไซด์ไอออนออกมาครับไอตัวไฮดรอกไซด์ไอออนเนี่ยครับมันมีความเป็นเบสใช่ไหมครับก็เลยส่งผลให้ตัวนี้เนี่ยมีค่า พี เอช เกินเจ็ดมานิดนึงนะครับก็คือมีความเป็นเบสเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะโอเคนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะครับกับกรดซัลฟิวริกครับเพราะว่ากรดซัลฟิวริกเนี่ยเป็นกรดไดโปรติกใช่ไหมแต่ว่าไม่ใช่ไดโปรติกธรรมดาครับเป็นไดโปรติกที่การแตกตัวครั้งที่สองของมันนะครับแตกตัวได้ค่อนข้างมากครับเมื่อเทียบกับตัวอื่นนะลองดูข้อมูลตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับเป็นการเปรียบเทียบให้ดูว่ากรดซัลฟิวริกเนี่ยการแตกตัวครั้งที่สองของมันครับแตกตัวได้ค่อนข้างเยอะนะครับแตกตัวได้เยอะคือมีค่า เค เอ สูงใช่ไหมเราลองเทียบดูครับ ซัลฟิวริกนะครับเป็นกรดไดโปรติกนะคือแตกตัวให้โปรตอนได้สองครั้งนะครับแน่นอนครับว่าครั้งแรกเนี่ยแตกตัวได้เยอะมากนะครับความเป็นกรดแก่มันสูงนะทีนี้ครับครั้งที่สองเนี่ยครั้งที่สองจริงอยู่ครับว่าแตกตัวสู้ครั้งแรกไม่ได้แต่ก็จัดว่ามีการแตกตัวที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับลองเทียบกับตัวอื่นดูครับเทียบกับตัวอื่นดูนะ ตัวอื่นดูครับลองเทียบกับทาทาริกก็ได้ครับทาทาริกเนี่ยครับตัวใกล้เนี่ยจะเห็นว่าตัวนี้นะครับค่าของมันเนี่ยอยู่ที่สิบยกกำลังลบห้าใช่ไหมแต่ว่าซัลฟิวริกครับอยู่ที่สิบยกกำลังลบสองนะครับอันนี้นะจะเห็นว่าซัลฟิวริกเนี่ยมากกว่านะครับประมาณ หนึ่งพัน เท่าเลยนะครับถือว่ามากกว่าเยอะนะแล้วเทียบตัวอื่นดูก็ได้ครับค่า เค เอ สอง ครับการแตกตัวที่สองมันเนี่ยจะเห็นว่าค่อนข้างต่ำนะครับอันนี้เป็นสิบยกกำลังลบแปดเลยครับต่ำมากนะอันนี้ลบแปดครับอันนี้มีไปถึงลบสิบสองเลยครับจะเห็นว่าเมื่อเฉลี่ยดูแล้วเนี่ยกรดซัลฟิวริกนะครับมีการแตกตัวครั้งที่สองที่ค่อนข้างจะสูงมากๆนะครับเมื่อเทียบกับตัวอื่นนะโอเคไหมจัดว่าแตกตัวได้เยอะมากนะครับเราลองดูครับกรดซัลฟิวริกนะเวลาแตกตัวครับ แตกตัวให้โปรตอนใช่ไหมสำหรับกรดซัลฟิวริกนะ แตกตัวครั้งแรกครับจัดว่าแตกตัวได้เยอะมากครับ ถือว่าแตกตัวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับครั้งแรกนะ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ แล้วก็ได้โปรตอนใช่ไหมโปรตอนหลุดมาแค่ตัวเดียวนะครั้งแรก อันนี้คือแตกตัวครั้งที่หนึ่งนะครับ และแน่นอนครับว่ามีการแตกตัวครั้งที่สองด้วยนะครับ เป็นกรดไดโปรติกนะ ต้องแตกตัวที่สองก็เอาไอ้ตัวนี้ครับมาแตกตัวต่อ ยังมีโปรตอนเหลือนะครับ คราวนี้ครับจะเป็นลักษณะของสมดุลเคมีนะ เพราะว่าอาจจะแตกตัวได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ก็จัดว่าเยอะอยู่นะครับ เมื่อเทียบกับตัวอื่นนะ จริงอยู่ว่าแตกตัวไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่จัดว่าแตกตัวได้เยอะนะครับ ได้ออกมาครับเป็นลักษณะนี้ โอเคนะครับ โปรตอนหลุดออกมาเหมือนกันนะ ตรงนี้ครับ ตัวไอออนที่แตกตัวได้เนี่ยถือว่ามีปริมาณค่อนข้างจะเยอะนะครับ ถ้าเป็นกรดตัวอื่นนะครับอาจจะแตกตัวครับได้ผลิตภัณฑ์สองตัวนี้เนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าสำหรับกรณีกรดซัลฟูริกครับได้ซัลเฟตไอออนตรงนี้ครับได้ออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ โปรตอนตัวนี้ก็เยอะเหมือนกันนะโอเคไหมเพราะว่าการแตกตัวของมันแตกตัวครั้งที่สองได้ค่อนข้างสูงนะครับ ทีนี้ไอตัวนี้ครับไอออนอนุมูลตัวนี้เนี่ยอนุมูลตัวนี้นะครับมันสามารถเกิดปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสได้ต่อครับโอเคนะครับมันเป็นไอออนนะครับตรงนี้เนี่ยสามารถเกิดปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสได้ต่อครับเป็นอย่างนี้ครับ อนุมูลนะครับซัลเฟตตรงนี้นะสามารถเกิดปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสครับ ไปทำกับน้ำใช่ไหมเสร็จแล้วน้ำนะครับจะให้โปรตอนนะให้โปรตอนใช่ไหมน้ำเป็นตัวให้โปรตอนก็จะได้ตัวนี้ออกมาครับ แล้วก็ไฮดรอกไซด์ไอออนครับ โอเคครับเห็นไหมครับว่าได้ไฮดรอกไซด์ไอออนออกมาจริงๆครับ ตรงนี้แสดงให้เห็นนะครับว่าทำไมถึงจะมี pH นะครับมากกว่า เจ็ด เล็กน้อยที่จุดสมมูลนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นการไตเตรตระหว่างกรดแก่กับเบสแก่นะโอเคไหมครับอันนี้พิเศษหน่อยนะครับเพราะว่าตัวกรดซัลฟูริกเนี่ยมันแตกตัวครั้งที่สองได้เยอะมากครับเยอะมากจนทำให้อิทธิพลเนี่ยครับจากการที่มีอนุมูลตัวนี้เนี่ยออกมาค่อนข้างเยอะนะครับพอตัวนี้ออกมาเยอะครับมันก็ไฮโดรไลซิสได้เยอะพอไฮโดรไลซิสได้เยอะนะครับเกิดสมการนี้ได้มากใช่ไหมมันก็เลยผลิตครับไฮดรอกไซด์ไอออนตรงนี้เนี่ยออกมาได้เยอะไปด้วยครับพอไฮดรอกไซด์เยอะๆก็ทำให้ pH เนี่ยมันเลยเจ็ดมันเล็กน้อยนะครับความเป็นเบสเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยที่จุดสมมูลนะโอเคนะครับพอเข้าใจนะครับกรดซัลฟูริกเนี่ยมันจะมีลักษณะพิเศษหลายอย่างนะครับเดี๋ยวจะชี้ให้เห็นอีกอย่างหนึ่งด้วยครับว่ากรดซัลฟูริกเนี่ยเป็นไดโปรติกที่แตกต่างจากไดโปรติกตัวอื่นยังไงนะครับเวลาไตเตรตนะแต่ว่าสำหรับ choice สองครับ choice สองเนี่ยถือว่าถูกนะครับ pH เนี่ยครับเกินเจ็ดมานิดนึงเพราะว่ามีไฮดรอกไซด์ไอออนแตกตัวมาได้ค่อนข้างเยอะครับอันนี้ถือว่าถูกนะก็ตอบข้อสองได้เลยครับ มาดู choice สามครับจะอธิบายความแตกต่างของกรดซัลฟูริกกับไดโปรติกตัวอื่นให้ฟังนะ choice สามเนี่ยเขาบอกว่าไตเตรตต่อไปจะเห็นจุดสมมูลที่สองปริมาตรโซเดียมไฮดรอกไซด์เท่ากับยี่สิบลูกบาศก์เซนติเมตรจุดสมมูลที่สองครับหลายคนจะสังเกตได้แล้วครับว่าการไตเตรตนะครับถ้าเป็นไดโปรติกนะครับไดโปรติกก็คือแตกตัวให้โปรตอนได้สองครั้งใช่ไหมมันควรจะมีจุดสมมูลสองจุดนะครับแต่ว่าซัลฟิวริกครับแม้ว่าจะเป็นไดโปรติกแต่ว่ามีจุดสมมูลนะครับแค่จุดเดียวครับลองดูกราฟครับอันนี้มีแค่จุดเดียวจริงไหมตรงนี้ระวังไว้เลยนะครับซัลฟิวริกเนี่ยเวลาพอตกราฟออกมานะครับจะเห็นลักษณะเป็นจุดสมมูลนะครับแค่จุดเดียวนะจะแตกต่างจากไดโปรติกตัวอื่นนะครับ ลองดูครับ อันนี้คือกรดซัลฟิวริกใช่ไหมไดโปรติกทั่วไปครับ มันควรจะเป็นอย่างนี้ก็คือ มีจุดสมมูลนะครับสองจุดเห็นไหมมีจุดสมมูลสองจุดนะ แต่ซัลฟิวริกเนี่ยมีแค่จุดเดียวนะครับ ทั้งทั้งที่ทั้งคู่ก็เป็นไดโปรติก แตกตัวให้โปรตอนได้สองครั้งเหมือนกัน อันนี้เหตุผลครับเหมือนของ choice สองเลยครับก็คือเหตุผลมาจากการที่กรดซัลฟิวริกครับมันแตกตัวครั้งที่สองได้เยอะมากๆครับเมื่อเทียบกับกรดชนิดอื่นนะโอเคไหมการที่มันแตกตัวได้เยอะมากหมายถึงยังไง หมายถึงว่าหลังจากการที่กรดซัลฟิวริกนะครับมีการแตกตัวเนี่ยครับครั้งแรกเนี่ยยังแตกตัวได้ไม่ครบเลยนะครับแต่ว่าก็เกิดการแตกตัวครั้งที่สองแล้วครับโอเคนะครับการแตกตัวที่สองเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตามกันติดนะครับเพราะว่าการแตกตัวที่สองมันแตกตัวได้ดีมากครับแตกตัวครั้งแรกเนี่ยยังแตกตัวได้ไม่สมบูรณ์เลยก็เริ่มแตกตัวครั้งที่สองแล้วครับมันทำให้จุดสมมูลนะครับมันมีลักษณะที่ชิดกันมากและทำให้เวลาพอดกราฟเนี่ยเห็นออกมานะครับเป็นจุดสมมูลแค่จุดเดียวครับซึ่งเป็นจุดสมมูลที่สองนะครับสำหรับจุดสมมูลที่เราเห็นนะโอเคไหมครับจำไว้นะครับจุดสมมูลที่เราเห็นเนี่ยครับในกราฟกรดซัลฟิวริกเนี่ยมันคือจุดสมมูลที่สองแล้วนะครับเพราะว่าการแตกตัวที่สองมันแตกตัวได้เยอะแล้วก็เร็วมากครับเมื่อเทียบกับกรดชนิดอื่นนะเราก็เลยเห็นสดกรดซัลฟิวริกนะครับมีจุดสมมูลแค่จุดเดียวนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นไดโปรติกนะ แต่นะครับ choice สามนะครับที่ผิดนะผิดเพราะว่าต้องเป็นสิบลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับก็คือจุดนี้เลยครับจุดสมมูลที่เราเห็นนะครับมันคือจุดสมมูลที่สองเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะครับอันนี้ต้องแก้เป็นสิบนะตามที่เราเห็นเลยครับจุดสมมูลตรงนี้เนี่ยเป็นจุดสมมูลที่สองนะครับ ต่อมาครับข้อสี่เขาบอกว่าฟีนอลฟทาลีนครับเป็น indicator ที่ไม่เหมาะสมสำหรับการไตเตรตนี้ จริงๆแล้วนะครับถึงแม้ว่าตามทฤษฎีเนี่ยอาจจะไม่ควรใช้ใช่ไหมสำหรับฟีนอลฟทาลีนนะครับเพราะว่าจุดสมมูลเนี่ยครับมันอยู่ที่เจ็ดกว่าๆแต่ว่าฟีนอลฟทาลีนเนี่ยช่วงเปลี่ยนสีนะครับมันอยู่ที่แปดกว่าๆใช่ไหมถ้าเกิดว่าตามทฤษฎีตรงๆเลยเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมครับแต่ในเชิงปฏิบัตินะครับข้อนี้จะค่อนข้างอิงกับเชิงปฏิบัตินะในเชิงปฏิบัติครับสามารถใช้ได้ครับตราบใดที่เราใช้ปริมาณนะครับของโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยที่ไม่เจือจางเกินไปครับเราก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับโอเคนะตรงนี้ถือว่าสามารถอะลุ่มอล่วยครับอนุโลมให้สามารถใช้ได้นะครับสำหรับฟีนอลฟทาลีนในการไตเตรตนะครับระหว่างกรดซัลฟิวริกกับโซเดียมไฮดรอกไซด์ครับอันนี้ก็เลยถือว่ายังผิดอยู่นะครับยังใช้ได้อยู่นะไม่ใช่ไม่เหมาะสมนะครับ ต่อมาครับข้อห้าถ้าติดตามการไตเตรตโดยการวัดการนำไฟฟ้าที่จุดยุติหลอดจะดับหลอดจะดับได้นะครับหลอดจะดับได้เนี่ย จะต้องไม่มีตัวของไอออนเหลืออยู่นะครับเพราะว่าตัวไอออนเนี่ยมันสามารถนำไฟฟ้าได้ใช่ไหมแต่ที่พี่แสดงให้ดูครับจะเห็นว่ามันยังมีไอออนเหลืออยู่นะครับไอตัวซัลเฟตเนี่ยตรงนี้ครับมันก็ไม่ได้ไฮโดรไลซิสทั้งหมดนะครับมันก็ยังแตกเป็นไอออนที่อยู่ในสารละลายได้อยู่นะหรือว่าแม้แต่ตัวอื่นครับตัวไฮดรอกไซด์ไอออนเนี่ยมันก็เป็นตัวที่เป็นไอออนอย่างหนึ่งนะครับก็สามารถนำไฟฟ้าแล้วก็ทำให้หลอดไฟเนี่ยไม่ดับได้นะครับโอเคไหมตรงนี้ถือว่าไม่ใช่นะครับ ตราบใดนะครับที่ยังมีไอออนอยู่นะ หลอดไฟก็ไม่ดับนะครับโอเคครับ ข้อนี้นะครับอาจจะดูนะครับว่ามีการอิงนะครับเนื้อหาในเชิงปฏิบัติทางห้องแลบค่อนข้างเยอะนะ แต่ก็อยากให้ทำความเข้าใจกับข้อนี้ไว้นะครับ เพราะว่ามีความรู้ที่จำเป็นหลายอย่างเลยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของสมบัติครับกราฟไตเตรตของกรดซัลฟิวริกเนี่ยอันนี้นะครับเราต้องเข้าใจครับว่ากราฟกรดซัลฟิวริกเนี่ยมันมีเอกลักษณ์ยังไงนะครับ สาเหตุหลักๆก็เพราะว่าการแตกตัวที่สองเนี่ยมันแตกตัวได้เยอะใช่ไหมก็จะเห็นครับว่ามันมีการที่จุดสมมูลเนี่ยมี พี เอช เกิน เจ็ด มานิดนึง แล้วก็ทำให้จุดสมมูลนะครับมันมีแค่จุดเดียวนะครับ แม้ว่าจะเป็นกรดไดโปรติกนะ ตรงนี้ก็ให้เหตุผลเอาไว้นะครับทำความเข้าใจแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ในข้ออื่นได้นะ